ก็สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้นะครับ ผมจะขี่ Exciter นะครับ ไปที่จังหวัดอ่านครปฐมนะครับ ไปที่สนาม Thailand Circuit นะครับ วันนี้ Yamaha เขาจัดงานอยู่ที่นั่นนะครับอืมเป็นจัดงานเหมือนให้ลองขี่ในสนามนะครับ เดี๋ยวผมจะไปนะครับ ผมลงชื่อไว้แล้วนะครับ งานเขาเริ่มตอนเก้าโมงนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ บ้านผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงตีไปสักเจ็ดโมงก็ได้เออไปดูที่ว่าจะไปถึงตรงนั้นกี่โมง ผมคิดว่าไม่น่าจะเกินสี่โมงอ่า ไม่น่าจะเกินสี่โมง โอเคนะครับ ก็ไปกันดีกว่านะครับ คลิปนี้ผมไม่ได้เปิดอัดไว้ตลอดทั้งทางนะครับ จะเปิดอัดเป็นช่วงๆ เพราะว่าต้องไปเก็บงานที่อ่าสนาม Thailand Circuit นะครับ Thailand Circuit สนามแข่งรถ อืม โอเค ไปดูกันเลยนะครับ โอเคนะครับ ผมอยู่ที่ค่ายอดิศรแล้วครับ เป็นค่ายทหาร ชื่อค่ายอดิศรครับ อยู่ตรงจังหวัดสระบุรีนะครับ สิ้นสุดถนนมิตรภาพแล้วครับ ถนนข้างหน้าผมนี่ก็จะเป็นถนนอ่าพหลโยธิน ชื่อถนน ชื่อถนนพหลโยธินนะครับ ทางที่จะไปกรุงเทพมหานครนะครับแอกโอ้จะทำฝาท่อไว้ทำไม ทางที่จะไปกรุงเทพนะครับ แล้วก็ไปทางนี้ก็จะไปเป็นลพบุรีนะครับ จังหวัดลพบุรี ไปทางภาคเหนือของของประเทศไทยนะครับค่ายอดิศรอ่านะครับ ผมก็จะมุ่งหน้าไปทางอ่ากรุงเทพเนี่ยแหละครับ ไปทางนี้ดีกว่า ผมก็จะมุ่งหน้าไปทางกรุงเทพแล้วก็ไปถึงแถวๆอำเภอวังน้อยนะครับ ไปถึงแถวนั้นเดี๋ยวผมก็จะตัดเข้าทางไปเขาเรียกอะไรนะ ทางไปนครปฐมผมเรียกไม่ค่อยถูก แต่ผมไปเป็นจะประมาณนี้นะครับ โอเค ไปกันเดี๋ยวเฉียดเฉียดสักหน่อยดีกว่าเฉียดเฉียดสักหน่อยเฉียดใต้อดิศรสักหน่อยตามจริงว่าจะแล้วก็ไปเลย เอางี้ก่อน เอาตรงนี้ก่อนแล้วกันเออ ก็ค่ายอดิศรเนาะ อ่าถ้าคนไม่ได้อยู่ในสระบุรีคงไม่รู้หรอกมันเป็นค่ายอะไรก็คือมันเป็นค่ายของรถถังเอาง่ายๆบ้านของรถถังนะครับ นี่ชาฟี่นะครับ เป็นยี่สิบสี่ชาฟี่ เป็นค่ายของรถถัง อ่าเขาจะเก็บรถถังอ่ะเป็นร้อยๆคันเลยอยู่ข้างใน แต่ก่อนผมก็อยู่อ่าไม่ใช่อยู่แต่ก่อนผมก็เข้าออกค่ายอดิศรประจำเออ นี่ มีรถถังตั้งโชว์นะครับ รถถังเก่าแล้วนะครับ แล้วพวกภูเขาเนี่ย เวลาเขาซ้อมยิงปืนใหญ่เขาก็จะยิงอัดทางภูเขาเนี่ย <laughs> แถวเนี้ยถ้าใครมีบ้านอยู่แถวนี้นะโอ้ย สนั่นหวั่นไหวอ่ะ เพราะว่าเลยแยกตรงนั้นไปเขาก็จะเป็นสนามยิงปืนใหญ่แล้วนะครับแต่ก่อนเข้าออกประจำ เพราะผมเป็นทหารไม่ใช่อะไรครับ เข้าออกค่ายแบบเป็นว่าเล่น เลยแบบรู้ข้างในดี เนี่ยสนามวิ่ง สนามยิงปืนใหญ่อยู่ตรงนี้นะครับสนามยิงปืนใหญ่ แต่ก่อนเวลามาเล่นพวกเครื่องบินครับผมก็จะมาเล่นตรงนี้แหละอ่า มันกว้างดีมันใหญ่ดี โอเคเดี๋ยวผมไปเติมน้ำมันก่อนครับ โอเคครับผมก็ แวะเติมน้ำมันเรียบร้อยแล้วครับเต็มถังก็คิดว่าคงจะไปถึง อ่าไปถึงที่หมายเลยแหละนะครับ แต่ก็ไม่แน่เพราะว่าผมไม่ค่อยคุ้นชินทางนครปฐมเท่าไหร่นะครับจังหวัดนครปฐมผม เรียกว่าไม่ได้ไปเลยมากกว่ามั้ง <laughs> นานๆทีจะแบบผ่านอะไรอย่างเงี้ยเออนะครับ ป่ะนะครับ เมื่อกี้ก็แวะเข้าเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ ซื้อกระดาษทิชชู่นะครับ ตอนออกจากบ้านมาผมก็เออมันลืมอะไรว่าลืมอะไรว่าอ๋อลืมกระดาษเช็ดชู่นี่เองผมจะต้องพกอ่ากระดาษเช็ดชู่แห้งแล้วก็กระดาษเช็ดชู่เปียกนะเอาไว้เช็ดอ่าพวกชิวหน้านะครับ เอาไว้เช็ดพวกชิวหน้าเช็ดนู่นเช็ดนี่นะครับอืมตอนออกมาก็ลืมมันรีบด้วยแหละนะครับมันรีบด้วย แล้วก็โอ้ยตอนนี้รู้สึกปวดขา ขี่มาก็ไม่ได้ว่าจะสมประกอบด้วยมันรู้สึกปวดขาช่วงเนี้ยนะครับช่วงเนี้ยเนี่ยช่วงเนี้ย เป็นรูปเหมือนตัววายเลย <laughs> เออมันปวดขาแล้วก็ปวดหลังด้วยนะครับ เมื่อคืน นั่งล้างรถ <laughs> รถนี่แอบสิอ่าล้างสะอาดเอี่ยมอ่ะ เราก็ก้มเงยๆก็เลยแบบโอ้ปวดหลัง เป็นนั่นเป็นนี่แล้ว <laughs> แต่ก็รถก็ไม่ได้ล้างนานแล้วไม่ได้ล้างนานเป็นเดือนแล้วนะครับก็เลยล้างแบบจัดใหญ่เลย brake cleaning นะครับแต่ก็ไม่ถึงขนาดถอด fairing ออกมาล้างอ่ะเออเอาแบบ เอาแบบให้มันสะอาดแต่ก็ไม่ได้สะอาดกิ้งเหมือนใหม่นะเอาไว้วันหลังเดี๋ยวค่อย brake cleaning ทีหลังนะครับ แบบถอดทั้งคันล้างทุกชิ้นส่วนอะไรเงี้ย ป่ะเดี๋ยวก็ตรงยาวๆไปอำเภอ อ่าวังน้อยนะครับของ อ่าจังหวัด อยุธยานะครับ คนญี่ปุ่นก็มาชอบอ่าก็ชอบมาเที่ยวอยุธยาเนาะ พูดถึงอ่ะเวลาไปอยุธยาทีไรก็เจอแต่คนญี่ปุ่นล้วนเลยอ่ะ ไปกันดีกว่า เอาละผมจะไปถูกไหมนะ มันจะหลงตรงนี้แหละมันจะหลงตรงนี้แหละ ถ้ากรุงเทพคือออกถนนใหญ่ไปนู่นเลย โอเคอยุธยาบางบัวทองต้องไปบางบัวทอง คือทางนี้โอเค ผมชักจะหิวข้าวแล้วดิเดี๋ยวไปกินแถวแถวนครปฐม อืมต้องไปบางบัวทองนะครับ บางบัวทองเข้าทางนี้โอเค ทีนี้ก็ตกไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับ พอขี่มาสักหน่อยนึงนะครับ ก็เดี๋ยวจะเจอทางไปอ่า ตรงไปบางบัวทองแล้วก็แยกไปลาดหลุมแก้ว เราต้องไปทางลาดหลุมแก้วนะครับ แยกออกลาดหลุมอ่าลาดหลุมแก้ว โอเคนะครับ ผมมาถึงแล้วนะครับ ชีวิตนักแข่งเริ่มต้นที่นี่ คำพูดนี้ก็ ไม่ยากไม่เย็นครับ ก็หลายคนนะครับ นักแข่ง ของไทยก็เริ่มต้นมาจากที่นี่กันทั้งนั้นแหละนะครับ จอดรถตรงไหนเนี่ย เอ้ย จอดรถตรงไหนได้บ้างครับ
กติกาง่ายๆนะเพียงลงทะเบียนให้เรียบร้อยคุณก็สามารถลงทำการ
อ๋อ มีหลายค่ายนี่หว่า ไม่ใช่ของ yamaha อย่างเดียว นึกว่าของ yamaha อย่างเดียว เฮ้ย มีเพื่อนจอดปะ ขอจอดตรงนี้แล้วกัน โอเค ช่างมัน
ก็กิจกรรมภายในงานนี้ครับ ก็มีในเรื่องของการเล่นฝึก ความไวฝึกประสาทสัมผัสอ่าฝึกเซนส์นะครับ ในการรับไอ้แท่งไม้พวกนี้แหละ ไอ้ไอ้แท่งไม้พวกเนี้ยมันก็เป็นเหมือนเครื่องมือที่พวกนักแข่งมอเตอร์ จี พี หรือนักแข่งรถนักแข่งรถ เอฟ วัน เนี่ยเขาใช้ ฝึกประสาทกันความไวในการตอบสนองต่างๆ ซึ่งผมบอกเลยว่าค่อนข้างยากเห็นเนี่ยค่อนข้างยากเหมือนกัน ยากในการมองไหมไม่ใช่ ยากในการจับเนี่ยแหละ <laughs> มันยากจริงๆ มองอะมองทัน แตะแตะทันแต่คว้าจับนี่แหละ มันยาก แต่ในงานนี้บอกเลยว่า ถ้าใครยิ่งจับเยอะก็ยิ่งได้ของรางวัลเยอะ อ่า ของรางวัลก็อยู่ในเต็นท์ตรงนั้นแหละ
เท่าไหร่เอ่ย
รับหมวกครับหมวก
เดี๋ยวรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง ไม่ยอมไม่ยอม จับเดี๋ยวเดี๋ยวเหวี่ยงด้านหลัง
แต่ที่ผมคิดว่าเป็นไฮไลท์ของงานนี้จริงๆเลยก็คือการได้นำรถเนี่ยไปลองขี่ในสนามกิจกรรมเนี้ยถ้าใครไม่ได้เอารถมาหรือว่าใครอยากจะลองรถอื่นๆของ Yamaha ก็มีรถเนี่ยให้ยืมไปทดลองขี่กันได้ในสนามอย่างของผมเนี่ย ผมขี่ Exciter มาใช่ไหมแต่พอไปขี่จริงปุ๊บผมใช้ อาร์ สาม ลงอ่าไปขอยืมรถเข้ามาลงสนามลองขี่ได้แล้วก็ มันก็มีหลายรอบเหมือนกันอ่าผมก็ขับ อาร์ สาม ไปสองรอบแล้วก็เอารถของตัวเอง Exciter เนี่ยลงไปรอบสุดท้ายก่อนกลับนะครับส่วนไอ้คลิปการขี่เนี่ยเดี๋ยวผมจะลงแยกไว้ให้ ดูภายหลังนะครับ
โอเคเรากลับบ้านกันดีกว่าก็ขี่ซิ่งในสนามเรียบร้อยนะครับจบไปแล้วที่เหลือคือกลับบ้านคลิปนี้ผมก็จะเปิดไว้ยาวๆแต่อืม ขอออกถนนเส้นใหญ่ก่อนแล้วกันค่อยอัดใหม่อีกรอบเพราะว่าตรงนี้พูดตรงๆนะอัดไปมันก็มีแต่ทุ่งนาอืม ขี่สนุกสนุกมากแต่ มันติดเรื่อง พักเท้าเนี่ยแหละมันก็เลยแบบ อืมมันก็จะแบบอืมพักเท้าพักเท้าพักเท้าอะไรเงี้ยมันก็เลยเสียจังหวะไปหมดเลย พักเท้าไปพอกับการเบรกอีกเออ แต่ก็อย่างที่ผมบอกเนาะถ้าใครขี่ Exciter อยากจะได้ เข้าให้มันโหดกว่านี้ ต้องใส่เกียร์โยงเท่านั้น อ่าเกียร์โยงช่วยได้เยอะเพราะว่ามันจะ มันจะ ขาเรามันจะสูงพอขาสูงปุ๊บมันจะทำให้รถมันเอนได้องศาเยอะขึ้นแต่เนี่ยคือขามันต่ำมันก็จะเอนได้ ประมาณนึงอ่าเมื่อกี้เข้าอ่ะหน้ายางเหลืออยู่อ่าเหลืออยู่ยังไม่หมดหรอกแม่งเข้าได้ต่อ แต่ก็คือพักเท้ามันขูดแล้วแล้วก็สนามก็อย่างว่าเนาะมันเป็นคลื่นอ่า มันเป็นคลื่นมันก็เลยแบบ จะจะแบบ จะเลยอะไรเงี้ยจะจะถลายจะเบรกแบบ เนียนๆก็รถหลังปุ๊บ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  <laughs> ประมาณนั้นแหละ แต่ตอนขี่ อาร์ สาม นี่คือมันจริงเออ หวดมันจริง อาร์ สาม รอบสองเออเดี๋ยวก็ผมลงไว้แหละเออลงไว้นะครับ เดี๋ยวใครอยากจะรู้ว่า อาร์ สาม รอบสองมันยังไงนะครับไปดูอ่าก็ถือว่าโอเคแบบ คนขี่สนามนี้มาไม่กี่รอบอะไรเงี้ยอืม ถ้ามีเวลาขี่ถ้าขี่ได้เยอะกว่านี้ก็คงจะ ดีกว่านี้นะ เสียดายไม่ใช่ อาร์ สาม ตัวใหม่ อืมไปเดี๋ยวผมขอออกถนนเส้นนี้ก่อนเพราะว่าเส้นนี้มันไม่มีอะไรเลยเห็นไหมมันเป็นทุ่งนานะครับเดี๋ยวไปถนนใหญ่จัดการกันนะครับ